ฟิลเลอร์คางเป็นจุดที่หลายๆ คนมองข้าม เพราะว่ากลัวว่าฉีดไปแล้วเนี่ยคางจะยาวเหมือนแม่มด แต่หมอบอกเลยค่ะว่าการฉีดฟิลเลอร์คางเนี่ยเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ ในการนำไปสู่หน้าเรียวสวยและสมส่วนได้รูปค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่าฟิลเลอร์คางเนี่ยสามารถแก้ปัญหาอะไรให้เราได้บ้างค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะ สามารถแก้ปัญหาคางบุ๋มได้ค่ะ คนไข้ที่มีคางบุ๋มค่ะ หมอจะรู้สึกว่าหน้าเขาดูไม่เป็นมิตรเลยค่ะ พอเราฉีดฟิลเลอร์ไปให้เขาเนี่ยคางของเขาจะดูละมุนขึ้นและดูสมส่วนรับกับใบหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สองนะคะ สามารถแก้ปัญหาคางสั้นคางดูตัดหน้าดูไม่เรียวได้ค่ะ คนไข้ในกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาหน้าดูสั้นค่ะ และหน้าไม่เรียวยาวมากพอ การฉีดฟิลเลอร์คางเนี่ยก็สามารถปรับหน้าของเขาให้ดูเรียวมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ อย่างที่สามนะคะ แก้ปัญหารูปหน้าให้ดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ อธิบายง่ายๆเลยค่ะ ปกติหน้าของเราเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งคือส่วนบริเวณหน้าผาก ส่วนที่สองคือช่วงกลางแก้มค่ะ และส่วนสุดท้ายคือใบหน้าส่วนล่างคือช่วงคางนั่นเอง ในบางท่านนะคะ ส่วนล่างเนี่ยดูเล็กมากไม่สมส่วนกับสองบริเวณข้างบนค่ะ ก็จะทำให้หน้าของเขาเนี่ยดูไม่สวยสักที พอเราปรับคางของเขาค่ะ หน้าของเขาเนี่ยก็จะดูสมส่วนแล้วก็ดูละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างที่สี่นะคะ แก้ปัญหารูปคางที่ดูเบี้ยวและดูไม่เท่ากันของสองด้านค่ะ พูดง่ายๆคือคางไม่สมมาตรนั่นเองค่ะ การฉีดฟิลเลอร์คางเนี่ยไม่ได้แค่ปรับให้คางดูเรียวยาวอย่างเดียวค่ะ แต่ยังสามารถปรับแนวกระดูกกรามบริเวณนี้ค่ะ ให้ดูสมมาตรแล้วก็ดูมีสัดส่วนที่เท่ากันมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปแก้ไขคนไข้ที่มีปัญหารูปคางไม่เท่ากัน หรือว่าไม่สมมาตรได้ค่ะ โดยปกติเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์คางก็จะเริ่มต้นที่หนึ่ง ซีซี ค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับปัญหาของคนไข้ท่านนั้นค่ะ รวมถึงรูปคางที่อยากจะได้ด้วยค่ะ ในบางรายเนี่ยอาจจะใช้มากถึง สองถึงห้า ซีซี เลยค่ะ ก็ต้องขึ้นอยู่กับการประเมินของหมออีกทีนึงนะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องแก้ปัญหาในส่วนอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราฉีดน้อยเกินไป บางทีผลลัพธ์ก็อาจจะดูไม่สวย หรือถ้าเราฉีดมากจนเกินไปเนี่ยคางก็อาจจะยาวเกินหรือว่าดูใหญ่เกินและดูเป็นก้อนได้ คนไข้ก็อาจจะไม่ชอบนะคะ ปกติฟิลเลอร์ที่นำมาใช้ในการฉีดคางจะเป็นโมเลกุลที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แน่นค่ะ รวมถึงมีความเข้มข้นของไฮยาที่ค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยก็จะอยู่ได้ค่อนข้างนานกว่าบริเวณอื่นนะคะ ส่วนมากโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ หก เดือนถึง สอง ปีค่ะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อแล้วก็รุ่นของฟิลเลอร์ที่เลือกใช้ค่ะ นอกจากนั้นการคงสภาพของฟิลเลอร์คางเนี่ยยังขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตประจำวันของคนไข้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีนิสัยชอบจับคางเท้าคางอยู่บ่อยๆ หรือว่าเป็นคนยิ้มเยอะพูดเยอะเนี่ยตัวฟิลเลอร์ก็อาจจะสลายไปได้ไวกว่าคนไข้ท่านอื่นๆนะคะ หมอเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังคงลังเลอยู่นะคะ ว่าเราจะฉีดฟิลเลอร์คางหรือว่าเราจะทำศัลยกรรมเสริมคางไปเลยดี ทั้งสองอย่างเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน เดี๋ยวหมอจะมาเล่าให้ฟังแล้วลองไปดูนะคะ ว่าแบบไหนที่จะเหมาะสมกับเราค่ะ อย่างแรกนะคะ การฉีดฟิลเลอร์คาง การฉีดฟิลเลอร์คางเนี่ยจะใช้เวลาในการทำไม่นานเลยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเลย แล้วเราเนี่ยก็จะสามารถปรับรูปทรงคางได้หลากหลาย แก้ปัญหาได้หลากหลายค่ะ ที่สำคัญเนี่ยตัวฟิลเลอร์เนี่ยเขามีคุณสมบัติในการกลืนกับผิวของเราได้ดี เพราะฉะนั้นเมื่อเขากลืนกับผิวของเราไปแล้วเนี่ย เวลาที่เราสัมผัสคางของเรามันจะดูนิ่มและดูเป็นธรรมชาติ ไม่เหมือนแท่งซิลิโคนเหมือนการทำศัลยกรรมนะคะ แต่ผลลัพธ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วก็จะสลายไป เราก็จะต้องกลับมาฉีดใหม่เรื่อยๆ ถ้ายังอยากให้คางเนี่ยดูสวยค่ะ และข้อดีของเขานะคะ สมมุติว่าเราทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ชอบทรงคางที่เรามีอยู่ตอนนี้เลย ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าเราใช้ฟิลเลอร์ที่เป็นสารไฮยาแค่ฉีดสลายก็จะหายออกไปเลยค่ะ อย่างที่สองนะคะ การทำศัลยกรรมเสริมคางค่ะ การทำศัลยกรรมชื่อก็บอกอยู่แล้วต้องมีการผ่าตัดเกิดขึ้นค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยเลือกการทำศัลยกรรมเสริมคางแบบเป็นแผลนอกค่ะ เราก็อาจจะเห็นรอยแผลได้ หรือคนไข้ที่มีประวัติว่าเราเกิดแผลเป็นนูนได้ง่ายเนี่ยเราก็อาจจะเป็นแผลเป็นนูนตามใต้คางได้นะคะ แต่การทำศัลยกรรมเสริมคางเนี่ยก็สามารถปรับรูปทรงคางแล้วก็แก้ปัญหาได้หลากหลายค่ะ อาจจะมีแค่คนไข้บางกลุ่ม เช่น มีแนวกระดูกของกรามเนี่ยที่ดูเบี้ยวมากๆ ก็อาจจะไม่เหมาะกับการทำศัลยกรรมเสริมคางค่ะ แต่ข้อดีของเขาเลยเนี่ยทำครั้งเดียวถ้าสวยก็คือจบเลยค่ะ อยู่ได้นานแล้วก็อยู่ได้ถาวรเลยค่ะ แต่สมมติว่าถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยรู้สึกไม่ชอบทรงคางที่เรามีนะตอนนั้นเลย การแก้ของเขาก็อาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เราก็จะต้องกลับเข้าไปผ่าตัดใหม่เพื่อเอาซิลิโคนนั้นออกค่ะ ก็จะยุ่งยากเข้าไปอีกนะคะ ทีนี้เนี่ยทั้งการฉีดฟิลเลอร์คางและการทำศัลยกรรมเสริมคางเนี่ยก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียที่ต่างกัน คนไข้ก็ลองเลือกดูนะคะ ว่าแบบไหนเนี่ยที่จะถูกใจแล้วก็เหมาะสมกับเรานะคะ จากที่หมอได้เล่าให้ฟังมาทั้งหมดนะคะ การฉีดฟิลเลอร์คางเนี่ยถือเป็นหัตถการที่ใช้เวลาในการทำไม่นานเลยค่ะ และสามารถแก้ปัญหารูปคางของคนไข้ได้อย่างหลากหลายเลยค่ะ ที่สำคัญเนี่ยผลลัพธ์ก็ดูเป็นธรรมชาติ ถ้าเราใช้จำนวน ซี ซี ที่เหมาะสมกับปัญหาที่คนไข้มีนะคะ และข้อสำคัญอีกอย่างนึงเลยค่ะ มีความปลอดภัยสูงสามารถสลายได้เองค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหนหมอก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หมอนิดนึงนะคะ หมอสัญญาเลยค่ะว่าจะทำคลิปดีๆ แล้วก็มีประโยชน์แบบนี้ให้คนไข้ได้ฟังกันอีกนะคะ